อิหยัง
มันบ่สู้พี่
เอ้ยสูผักหนาป่านมึงเบิ่งเปียง
อืม
สามสามคันก็เต็ม สองคน
นี่มาหาหิง
การพิโรธสี่สี่หก
อ้อยนมไว้ละป๋องหนึ่ง จั่งใดก็ได้กินเบียร์น่ะ
กันสี่ลำนี่บ่ลำละสี่กันนี่ก็สี่สี่สิบหกแล้ว
<laughs> นั่นแล้ว
มันเฮ็ดจังได๋บัดนี้โอ้ ว่าไป เกือบเช้าพุ่นเด้อ
ใบบ่ค่อยงาม แต่ว่าหัวงามเลย
มันจะเป็นเด้อ
สิบเจ็ดบาท
สี่ลำนี่บ่เบิดเด้ผักนี่
เอามาแก่ตอนนี้เลยซะหิงไป สิบสามตันนี่ <laughs> เอ้า เจ้าของมันอ่านสิบห้าพุ่นเนาะแม่นบ่อ่าง มึงสิมาว่าสิบสามจั่งใด สิบสามร้อยโลเด้อเราบอกกันแม่นบ่ บวกลบนั่น
บวกลบบ่เกินร้อยโล
อืมเสร็จ
หามตลาดสิตายเนาะซุมื้อเออ
เขารับออเดอร์จากนอกเด้อพวก
อืม
สดยี่สิบเจ็ดครับนี่ครับ
ถ้าคน
โบเลยโอ้
ไปเข้าอันนี้ติบัดนี้ พ่อค้าคนกลางไปกักใส่สางไว้แม่นบ่มันก็เลยบ่มีผัก
ขายแล้วครับขายแล้วยี่สิบเจ็ดบาท
มันเลยหาลำบาก
ฮะ
ยังขึ้นรถครับ
มันมันครับมันมัน
โบโบมันคือเก่า ลำแรก เราจะ จักตันดี จักตันก็เหลี่ยมแปดตันวะ
มาเลย ไปสิมาเซ็นราคากับเปล่ามา
บ่ทันแล้วเข้าไปแล้วบอกแล้วว่าฟ้าวมาเหลืออีกเยอะรุ่นนี้ <laughs>
หนองมันเนาะทำ
วืนหน้า
เดี๋ยวนครปลาไผ่บ่นี่โอ้
งานบ่หาหิงหาหิงจองแล้ววะแน่น่ะนะ
มากเด้มันคอนปลาไผ
ป้าไผ่น่ะ คนหอมครับกู้หอม หอมแดงศรีสะเกษ แดดแห้งมื้อนี้
ว่างวะ
เป็นหยังครับเป็นหยัง
ไปซื้อลาบซื้อต้มมาไว้แต่กินตัวเฮา
เอาหยังไปวะมอไซค์บ่
มอไซค์ตัวรถใหญ่มันค่าของอยู่เอารถไปก็ได้ไปบ้านนี้ไกลนี่บ่ต้องไปไกลดอก
สี่อย่างนี่บ่
แม่น
หิงรถมึงมีน้ำมันบ่หิง <coughs> หิง รถมีน้ำมันหลายบ่
มีอยู่อยู่ไม่ใส่
ซื้อแนวกิน
ท้าไปท้ายลูกหมอมาให้เอาไปเนี่ย
<laughs> โอ้ย หนานายเอ้ย ไปซื้อแนวอื่นไปอยู่มันวะ <laughs> อืม ก็คืออีหลีวะ ให้ไปถ่ายรูปหอมบ่ให้มันวะ ย่านแย่งอาชีพบ่ ถ้าพ่อใหญ่อยู่บ้านนะ ตัวบ่ได้เกิดดอก เข้าถึงเข้าถึงแล้ว
บาทนึงได้หอมสดหอมบาท เขาไปซื้อมาตากไว้นะ
แจ๋ว
หอมบ้านเที่ยง เป็นจั่งใดอยู่ไผให้ราคาเพิ่มบ่
ลำที่สามครับ
สิบห้าตันมันมันนะ
มันหมานนะ หัวงามเนี่ย ลำที่สามแล้ว ยี่สิบเจ็ดบาทครับ วางดีๆให้มันเป็นจุ่ม เวลาเนี่ยก็จะโยมได้ง่ายๆ
อันนี้แม่ มันยกสิบ่ดีกว่าบ่ฮะ
ไกลไก่
เดี๋ยวไทยโซ่แม่ ยินบ่
ผิดกฎ
ใส่จักคนล่ะ
ถ่ายสิไปลง วิดีโอ
ยกของท้องขึ้นได้หรอ
บ่บ่
มันหมานนะ
<laughs> หมาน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 เจ้าของเพิ่นครับ หอมครับ บ่ว่าครับซ้ำนี่ แต่ราคาบ่ ประมาณไหลเคิงครับ อาจจะผ่านอยู่นะ ศรีสะเกษ ดินแดนหอมแดงครับ ที่นี่ นครหนองมุก กันทรารมย์ศรีสะเกษ ใกล้สิได้กู้แล้วครับ วันที่หกที่เจ็ดนี่ สิได้ราคาบ่น้อผู้ใดสนใจเสนอราคามาได้ครับ ขอราคาดีๆเนี่ย ถือว่าผ่านอยู่แปลงนี้ ติดต่อมาเลยครับ อืมเบิ่ง ชมเลย ชมชม จ้าจ้า